ครับ นี่เป็นการมากักตัว กลุ่มเสี่ยงนะครับ ที่ครอบครัวก็ติด สองคนเนาะลูกกับภรรยากับแฟน นี่ผมก็มากักตัวที่นาครับเนี่ย มากักตัวกับ ช่างโจ้ครับช่างโจ้ในช่างโจ้ครับเนี่ย
ครับ ตอนนี้มากักตัวกันอยู่
อยู่ไหนครับผม
โอ้ตอนนี้อยู่นาครับ
<laughs> อยู่นา
อยู่นาของ เรือโจรสลัดรีสอร์ท
โจโจรสลัดรีสอร์ทเลยโอ้น่าอยู่จังเนาะ
ครับ
ดูสิบรรยากาศ
มานอนได้เข้าคืน ถ้าคืนนี้ก็คืนที่3แล้วครับ
กักตัวกี่วันครับนี่พวกเราเนี่ย
อ๋อ10 วันครับ10 วัน 10 วัน
10 วัน แล้วอาหารการกินดีไหม
ไม่ค่อยมีเลยครับ ออกไปไหนไม่ได้
หาปูหาปลาหรือมั้งนี่
หาปูหาปลาแถวนี้กินครับ
นี่ที่ไร่ที่นาสวยนะครับ
กินผัก ตามไร่ตามนาเนาะ
ผักอะไรผักสะเดา
ผักสะเดาผัก
กระทกลก
กระทกลก ผักแว่นนะครับผักแว่นในนาเนาะ
ผักแว่นนะโอ้ดูสิ
ผักบุ้ง
โอ้ บรรยากาศสวยเนาะ ที่ไร่ ที่สวนโจรสลัดรีสอร์ทเนาะ ดูสิ มีกระท่อมอยู่ประมาณกี่คนกันเนี่ย
3 คนครับ
สามคนเนาะ เนี่ย แม่ครัวเราก็มาครับนี่ แม่ครัวก็โดนกักตัวเหมือนกันนี่สวัสดีครับแม่ครัวการบินไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเนี่ย โอ้ นี่เนาะ กระท่อมเราเนี่ยนี่กำลังทำกระท่อมกัน บรรยากาศ
ห้องครัวค่ะ
ท้องไร่ท้องนาฮะ
ห้องครัว
โอ้ห้องครัว เดี๋ยวให้ดูตอนเย็นเนาะพวกเราทำกับข้าวกินกันเนาะ นี่ครับ
กำลังทำห้องครัวใหม่ค่ะ
กำลังทำห้องครัวมา
เดี๋ยวโยนแปลงร่างเลย
ฮะ
เดี๋ยวโยนแปลงร่างเดี๋ยวเรา
นี่ครับบรรยากาศ
ไม่เดี๋ยวจุด เดี๋ยวจุดละ
ไร่โจรสลัดรีสอร์ทเนาะนาโจรสลัดรีสอร์ทนี่ พรุ่งนี้ก็จะเอาน้ำเข้านาเนาะก็คือจะเอาน้ำเข้านา เขียวขจีนี่ เขาใช้ปุ๋ย บริษัท IAT ครับซูเปอร์เทอร์โบเนาะ เขียวทนเขียวนานเขียวจนลืมเดี๋ยวดูเขาพูดนี่หวานมา ตั้งแต่ ต้นเดือน ปลายเดือนมกรานะเนี่ย ยังเขียวอยู่เลย ดูสิ ก็มีกระท่อม เนี่ย สองกระท่อมเนาะเนี่ย อาหารการกิน นี่ยังกินข้าวกันหรือยังกินข้าวเที่ยงกันหรือยังพวกเราเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้กินครับ <laughs> รอเขาเอาอาหารมาส่ง
<laughs> อาหารสำเร็จหรือว่ามาทำกินเอง
มาทำกินเองครับ
อ๋อ
เมนูตอนเที่ยงนี้ก็จะเป็น ส้มตำผัดหมี่ส้มตำเนาะ ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
เรามะละกอจากไหน
ตอนนี้ยังหามะละกอไม่ได้เลยครับตอนนี้
ครับวันนี้ก็นี่กินข้าวเที่ยงกันเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นายช่าง
กินข้าวอยู่
กินข้าวอยู่กินกับข้าวกับอะไรครับเนี่ย
ผัดหมี่ครับ
อ้าวไหนบอกว่ากินผัดหมี่กับอะไรมีส้มตำเปล่าเนี่ย
ส้มตำไม่มีครับมะละกอไม่มีวันนี้ หามะละกอไม่ได้
เห็นว่าจะกินผัดหมี่กับส้มตำโอ้เนี่ยมาแล้วครับเนี่ย นี่วันนี้กินข้าวเที่ยงกันเนาะ กลุ่มผู้กักตัวไม่ได้ติดนะครับไม่ได้ติดคือไม่ได้ติดโควิดนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะ คุกคีอยู่กับผู้ ติดเชื้อเนาะก็เลย กักตัวอ้าวสวัสดีครับนี่ ไปครัวการ บินพลเรือนเนาะการบินนักเรียนการบินเนาะที่เฉลิมพระเกียรตินะนี่กับข้าวครับเนี่ย มี อันนี้กะเพราอะไรครับเนี่ยกะเพราหมูเนาะ แล้วมีผัดหมี่โอ้เสียดาย ช่างโจเนาะได้ช่างโจบอกว่ามีส้มตำ ส้มตำไม่มี มากินด้วยกันนะครับผมนี่อร่อยมากเลย กับข้าวกับปลา กินแบบลูกทุ่งดูบรรยากาศที่ลม เนี่ยท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาเนี่ย ลมเย็นดีครับอากาศแบบเนี่ยมากับแอดดี้ แอดดี้นี่แอดดี้ก็มา นี่ครับบรรยากาศ ครับกินข้าวด้วยกันนะครับผมครับ